แม่ค้าก๋วยเตี๋ยวไก่มะระคนสวยเองค่ะ ก็คือวันนี้ นึกอยากกินก๋วยเตี๋ยวไก่อีกแล้วเมื่อวานก่อนก็กินไปวันนี้ก็อยากกินอีกแล้ว คำใหญ่มาก พริกเผ็ดมากร้องขอชีวิต พริกร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระคนสวยผัดเอง ใช้น้ำมันไก่ในการผัด เผ็ดร้องขอชีวิตมาก ถ้าอยากชิมก็มาได้เลยนะคะที่ถนนเจริญรัตน์ ตรงข้ามเจริญรัตน์ซอย17ไม่ได้ใส่พริกเยอะนะแต่พริกมันเผ็ด ก๋วยเตี๋ยวอร่อยแม่ค้าสวยพบเจอแต่สิ่งสวยงามค่ะ คำใหญ่มาก คำใหญ่ เห็ดหอมคืออร่อยมากของโปรดเลย สิ่งที่รักรักในสิ่งที่กิน กินก๋วยเตี๋ยวค่ะที่รักค่ะ ขายก๋วยเตี๋ยวไก่กินก๋วยเตี๋ยวไก่ อร่อยมาก เรื่องธรรมดา ก๋วยเตี๋ยวไก่อร่อยแม่ค้าสวยพบเจอแต่สิ่งสวยงาม วันนี้ก็คือแบบนึกอยากกินข้าวแล้วทีนี้รู้สึกว่า จะไปซื้อของกินข้างนอกดีไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้แบบอยู่ดีๆอยากกินก๋วยเตี๋ยวไก่อีกแล้วอะกินก๋วยเตี๋ยวไก่ดีกว่า ทำกินเองก็จะพูนๆถ้วยแบบ ประหยัดเงินไว้อย่างอื่นหรือเปล่าประหยัดเงินไว้ เรื่องเสื้อผ้า กินมาม่าก็ได้แต่เสื้อผ้าห้ามซ้ำค่ะ มันจะจาม ที่รักกินข้าวหรือยังคะ มันจะจามอ่ะมันแบบมันฝนจะตกเลยถ้าฝนแบบฝนจะตกไงไม่รู้อ่ะ ข้าวเที่ยงยังเลยที่รักต้องกินข้าวนะเดี๋ยว มันดีต่อสุขภาพอ่ะ พอหนูได้กินข้าวเช้าโอ้ my god พอเราได้กินข้าวเช้าไปแล้วใช่ปะ แล้วพอแบบพอเที่ยงปุ๊บเราหิวข้าวเลย ตะเกียบตกไม่เป็นไรกินกันตะเกียบเดียวก็ได้ แม่จะทำไม่ผิดหวังเลย เพราะว่า วันนี้อร่อยมาก อร่อยมาก เมื่อเช้าค่ะที่รักค่ะ มันจะตกแน่ถ้าจำ เมื่อเช้าลูกค้า วนรถมา2 รอบใช่ไหมเพื่อที่จะมากินก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าร้านก๋วยเตี๋ยวไม่เปิดบังเอิญวันเนี้ยหนูไม่เปิดหนูไม่เปิดประตูสักทีเพราะว่าหนูแบบว่าหนูก็ตักไก่ตักอะไรอย่างเงี้ยขึ้นตักขึ้นตักขึ้นแล้ว ก็แบบลีลาอยู่กำลังลีลาก็จัดร้านจัดอะไรไป ลูกค้าเข้ามา เขาวนเขาถามว่า เปิดหรือยังคะอะไรอย่างเงี้ยหนูวนมารอบ2 รอบแล้วนะอันนี้รอบที่3มากินก๋วยเตี๋ยวพี่เพราะว่าหนูมารับออเดอร์จากพี่อ่ะแล้ว พี่สวยมากพี่เป็นแม่ค้าที่สวยมากหนูมีความสุขมากหนูแบบพอหนูได้เจอพี่หนูก็รู้สึกว่าหนูก็เลยวันนี้หนูก็เลยพาแฟนหนูมากินก๋วยเตี๋ยวด้วยอะไรเงี้ยแล้วพอกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จอะไรเสร็จปุ๊บ พอเขาจ่ายตังอะไรเงี้ยเขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากเลยแบบไม่ผิดหวังมากที่แบบ พาแฟนมากินแล้วแฟนก็แบบว่ามันก็อร่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบแม่ค้าก็สวยเขาก็แบบว่าหนูเห็นพี่แล้ว หนูมีกำลังใจในการทำงานเลยอะไรเงี้ยลูกค้าพูดแบบเนี้ยเมื่อเช้าอ่ะอุยตายแล้ว เราก็เป็นสิ่งสดใสสำหรับเขาเราก็เป็นกำลังใจสำหรับเขาอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีจังเลยอ่ะที่แบบ ที่คนเขาแบบแล้วสิ่งที่เราทำแล้วแบบมันดีต่อคนอื่นอะไรเงี้ยคือเราแบบก็ตั้งใจแต่งหน้าแต่งตัวทุกวันอะไรเงี้ยคนที่เขาเห็นเขาก็รู้สึกว่ามันก็มีความสุขดีแล้วเห็นพอเห็นเราสวยเห็นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกเขาก็มีความสุข เขาตั้งใจมาเขาวนรถไปแล้ว2 รอบคือรอบที่ได้กินเนี่ยรอบที่3ดีมากคือแบบดีจังเลยเขาแบบเขาก็ยังอุตส่าห์มาอะไรอย่างเงี้ย มันทัดใจอ่ะ เราเป็นแม่ค้าเองแล้วก็รู้สึกดีจังเลยแบบทำไมลูกค้าดีจังเลยอ่ะเรารู้สึกมีความสุขมาก ก็คือว่าหนูอ่ะบางทีหนูก็จัดร้านจัดอะไรไงคือแบบ ก็ยังไม่พร้อมที่จะเปิดประตูไงก็คือเราต้องตักไก่ออกจากหม้อก่อนเพราะเราตักไก่ออกจากหม้อแล้วก็แบบทำอะไรเสร็จแล้วค่อยเปิดประตูอะไรเงี้ยเปิดประตูคือพร้อมขายเลย แต่ดีอ่ะเอ้ยดีจังแบบเฮ้ยคำพูดของเขามันทำให้เรามีความสุขอ่ะสิ่งที่เราทำแล้ว มันก็ดีดีจังเลยนะอะไรอย่างเงี้ย เก็บไว้ก็ได้ค่ะที่นะคะเก็บไว้เดี๋ยวหนูก็กินเองแหละ เพราะว่าช่วงนี้แบบพอเรากินข้าวตรงเวลาคือทฤษฎีของส้มโอตอนนี้ก็คือเปลี่ยนแปลงตัวเอง โดยการที่ฝึกกินข้าวเช้าแล้ววันนี้เป็นวันที่4แล้วของการฝึกกินข้าวเช้า ซึ่งมันรู้สึกดีจังเลยอะพอเที่ยงมาก็คือหิวแล้ว เที่ยงมาก็คือหิวแล้วแล้วไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้ลดน้ำหนักหรืออะไรนะก็ใช้ชีวิตปกติ แล้วก็มีคนทักหลายคนแล้วว่าแบบผอมลงหรือเปล่าผอมลงหรือเปล่าสวยขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ย มันคือดันมีคนทักแบบ 3-4 คนอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะอะไรวะเราก็ไม่ได้ออกกำลังกายนี่นาเราก็ใช้ชีวิตปกติกินปกติเลยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบ หรือว่าเรากินข้าวเช้าแล้วมันทำให้เราแบบระบบเผาผลาญแล้วมันกลับมาดีหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็ที่รักอยากกินอะไรก็ไปตลาดแล้วก็ซื้อมา มีคนทักหนูหลายรอบแล้วว่าแบบ คนสวยแบบผอมลงหรือเปล่าแบบสวยขึ้นมากเลยนะอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบจะผอมลงหรือเปล่านะอะไรเงี้ย พอกินข้าวเช้าแล้วพอตกเย็นมาใช่ปะ4 โมง 5 โมงก็คือก็หิวอีก คือมันแบบคือมันเป็นยังไงมันเป็นระบบของมันปะคือปกติก็คือกินที5 โมงเย็นเลย พอกินที5 โมงเย็นมันทำให้เราแบบ ระบบเผาผลาญพังตอนนี้ก็คือเหมือนระบบเผาผลาญกลับมาอะไรเงี้ย งงผอมเราผอมลงเหรอเราไม่รู้ตัวเองอะดูไม่ออกเพราะว่าเราไม่ได้ออกกำลังกายด้วย ระบบเผาผลาญมันดีขึ้นแล้วก็แบบ พอถึงเวลาก็คือง่วงนอน ขายของดีๆนะคะ ขายของดีๆนะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของที่รักนะรู้เปล่าแล้วก็ขอให้ลูกค้าเข้าร้านเยอะๆขอให้โชคดีเข้าข้างที่รักเสมอนะ รีบกลับนะขายของดีๆ ตอนเย็นนี้อยากกินอะไรหรือเปล่าจะได้ทำไว้ให้